ถ้าเกลไปโรงเรียนใครร้องไห้
ใครร้องไห้เร็ว
มีสาย
ๆกับใคร
กับมีไฟดุ
กับใคร
เกลไปโรงเรียนเกลร้องไห้ไหม ไม่ร้องนะชัวร์นะไอ้มีหลักฐานแล้วนะโอเค
โอเค
แล้วใครร้อง ใครร้องไห้
พี่ไอ
เออ <laughs> ใช่ไอจะร้องไห้เลย
คงไม่ใช่แค่ไอซ์เท่านั้นนะคะที่จะร้องไห้ พี่เลี้ยงออนไลน์ของน้องเกลพี่ๆ FC ก็น่าจะร้องไห้และก็คิดถึงน้องเกลมากๆเลยถ้าน้องเกลจะต้องไปโรงเรียนนะคะ เพราะว่าถ้าน้องเกลไปโรงเรียนเนี่ยเราก็จะเห็นน้องเกลน้อยลงค่ะ ไม่ว่าจะจากทีมงานสามแซบหรือว่าจากพี่ๆ FC ที่จะเคยพบเจอน้องเกลในห้างนะคะ ตอนนี้ก็คงจะเจอน้องเกลน้อยลงอย่างแน่นอน อัปเดตความน่ารักของน้องเกลแอบิเกลหรือว่าเจ๊เกลของพี่ๆ FC เช้านี้ค่ะ เป็นการอัปเดตความน่ารักจากไอเพื่อนเกลนะคะ แล้วก็จากมอสจากพี่ใหม่นะคะทุกคน ซึ่งแต่ละคนเนี่ยนะคะก็จะใกล้ชิดน้องเกลนะคะ แล้วก็คอยดูแลน้องเกลช่วยป้าจิ๊บและก็แม่ชมทั้งนั้น หรือว่าจะเรียกว่าทีมเพื่อนเกลหรือว่าทีมอุ้มเกลก็ได้นะ วันนี้ไอซ์ได้มาอัปเดตความน่ารักนะคะ น้องเกลน่าจะเตรียมตัวไปโรงเรียนแล้วล่ะค่ะ โดยเป็นการสัมภาษณ์จากไอซ์เพื่อนเกลนะคะ โดยถามว่าน้องเกลถ้าไปโรงเรียนจะร้องไห้ไหม ซึ่งน้องเกลของเราหนักแน่นมากไหมคะ น้องเกลบอกว่าไม่ร้องไห้และน้องเกลก็อยากไปโรงเรียนค่ะ แต่คนที่จะต้องร้องไห้แน่ๆก็น่าจะเป็นพี่ไอซ์ อยากจะบอกนะคะว่าไม่ใช่แค่พี่ไอซ์แน่นอน บรรดากลุ่มเพื่อนเกลนี่ก็คงจะคิดถึงเกลมากๆน่าดูเลย และไหนจะบรรดา FC พี่เลี้ยงออนไลน์อีกหลายๆคนมาก คงจะคิดถึงน้องเกลสุดๆไปเลยนะคะ
ถ้าเกลไปโรงเรียนใครร้องไห้
ใครร้องไห้เร็ว
เกลไปโรงเรียนใครร้องไห้
มีสาย มีสาย
ๆกับใคร
กับมีไฟดุ
กับใคร
ไฟดุ
มันร้องไห้เหรอ
กับใคร
ร้องไห้คิดถึงเกลเหรอ แล้วเกลร้องไหม
เกลอยู่โรงเดียวกันกับพี่สาย
เกลไม่ร้อง
จะไม่ร้อง
เออเกลไม่ร้องแล้วใครร้อง
ก็ร้อง
ร้องไห้เลย เกลไปโรงเรียนไอร้องไห้เลย
ไอ้ก็ไปส่งน้องเกล
เฮ้ยจริงเหรอกี่โมง
จริง
กี่โมง
กี่โมงกี่โมงบอกไปเร็ว
2 โมง
เกลตื่นได้ไงใครปลุกเกล
น้องเกลไม่ใช่น้องเกลตื่นเอง
เกลตื่นเองด้วยเหรอ
ใช
ใช่เกลตื่น
่
เก่งมากเลยตั้งนาฬิกาปลุกหรือเปล่า
เอง
ตื่นเองเหรอ อ๋อไม่มีใครร้องไห้เลยใช่ไหมคะน้องเกลอยากไปไหนอยากไปโรงเรียนไหม
อยากไปโรงเรียน
โอเค
เดี๋ยวจะดูสิว่าไปแล้วจะร้องไหม
ไปโรงเรียน นี่มีหลักฐานแล้วนะ
เออเก็บไว้เลยนะพี่
เกลไปโรงเรียนร้องไห้ไหม
ไม่มีหลักฐาน
มีนี่ไงไออัดอยู่เนี่ย เกลไปโรงเรียนเกลร้องไห้ไหม ไม่ร้องนะชัวร์นะไอมีหลักฐานแล้วนะโอเค
โอเค
แล้วใครร้อง ใครร้องไห้
พี่ไอ
เออ <laughs> ใช่ไอจะร้องไห้เลยบ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบายบายเบียร์
บ๊ายบายเจอกันนะคะตอนเย็นโอเคโอเคบ๊ายบาย
เสื้อกล้ามพุงพุย
บ๊ายบายจุ๊บ รักๆอีกที
ไม่เข้าไม่ อยู่บนรถน้องเกลอะ
เย็นมากเลยรถน้องเกลตรงนี้ร้อนมากเลยจะเป็นลมแล้ว
เออเนี่ยเพิ่มแอร์แล้วเนี่ย
บ๊ายบาย
อากาศร้อนเท่านี้นะอบ
ชอบดี ชอบไหม ชอบนะ ชอบนะ เป็นไรยิ้มเลย